สวีดัสสวัสดีครับ เช้าวันศุกร์นะครับ กับคุณยายคือเก่า โอ้ ยกซดเลยนะ ดังครับ อื้อหือ ไงยาย อร่อยไหม
อร่อย ชื่นใจ
สวัสดีทักทายลูกหลาน
สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ
ยายมา ยายมาล่ำกาแฟสะเดิดนะ สะเดิดตั้งแต่หยดแรก ยายว่า เช้านี้ วันนี้พายุเข้านะ
ฮะ
ฝนเริ่มจะตกแล้วเนี่ย
มันตกแล้ว
นะ
อยากให้มันตกสิ
เออ วับ <laughs> สดชื่นแจ่มใส คุณยายสำอางนะครับ ชื่อยังสะอาดแล้ว สำอางนี่คือชื่อ คุณยายสำอางเพลงคาราบาว เออ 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 เอย เออ เอย วันนี้พกพเนจรนะครับ กับจะทักทายพูดจาหยอกล้อกับคุณยายนะครับ ที่ชลบุรีครับพี่น้อง นี่ นั่งยิ้ม ดื่มกาแฟ เคี้ยวหมากวะเนี่ย ไม่ได้เคี้ยว
เด็ดหมากนี่มันปาก
เออ อ๋อ ครับ ไม่ได้เคี้ยวหมากนะครับ แกทำวิกรรมเคี้ยวหมากนะครับ เสียงกินกาแฟดัง <laughs>